วันนี้เราก็จะมาฝึกในเรื่องของลมหายใจกันนะคะ เพราะว่าปกติเราก็หายใจกันอยู่แล้ว แต่หายใจถูกวิธีหรือเปล่า และระบบการหายใจที่หมอภาจะนำมาเสนอวันนี้คือเป็นการเปิด ถือว่าเป็นกุญแจอีกดอกหนึ่งนะ เป็นกุญแจแห่งจักรวาลอีกดอกหนึ่งที่จะไขความเป็นตัวตนของคุณออกมา เพราะถ้าเราหายใจ ถูกหลักถูกวิธีก็จะช่วยทำให้การไหลเวียนของเลือดดีขึ้น และ ทำให้ผิวพรรณดีขึ้นใช่ไหม ระบบขับถ่ายดีและ หน้าท้องนะ ลดไขมันหน้าท้องได้เป็นอย่างดีด้วย และอีกอย่างนั้นก็คือ เราจะไม่เกิดห่วงยาง นะคะ และที่สำคัญคือหมอภาจะเน้นในเรื่องของการเปิดตาที่3และกระตุ้นในเรื่องของจักระ ทั้ง7และกุณฑาลินี เห็นไหม แค่หายใจอย่างเดียวโอ้ ก็มีคุณประโยชน์มากมายแล้วนะ เพราะฉะนั้น เริ่มเลยนะ แต่ก่อนอื่นเรามา เอาสิ่งสกปรก เคลียร์อนุมูลอิสระหรืออะไร ในท้องในใจหรืออะไรของเราออกไปก่อนในการหายใจเข้าลึกๆนะคะ แล้วก็ออกมา สบายสบายนะคะ สัก3ครั้งก็ได้อะ พอหายใจเข้าออกผ่อนออกมาทางปากและเป็นการ เตือนภายในเราว่า เราจะเริ่มในเรื่องของการฝึกลมหายใจแล้วนะ อันดับแรกเลยคือฝึกหายใจ เข้าออกช้าๆนะ แล้วก็เข้าช้าๆออกช้าๆ ตามที่คุณสบายๆนะ คือนี่คืออันที่1การหายใจเข้าออกช้าๆนะเข้าออกช้าๆเป็นการ เตือนสติภายในละว่า เราจะเริ่มในเรื่องของการ ปรับสมดุลในร่างกายหรือการปรับภายในของเรา ฉะนั้นแล้วเราก็มาปรับสเต็ปในเรื่องของ การหายใจเข้า8ออก8นะคะ เข้า8ออก8คือบางคนบอกว่าได้แค่4ถ้า4ก็ทำแค่4นะหมอภาคือเน้นในเรื่องของความสบายๆแล้วค่อยมาฝึกเป็น step ที่7ที่8 step คือถ้าเป็นหายใจเข้า8 step เนี่ยมันจะคือละเอียดมากขึ้นนะ หมอภาจะหายใจให้ดูนะ มันจะอยู่แค่นี้ค่ะหายใจครั้งแรก เห็นไหมจะได้8พอดีและออก8เห็นไหมเข้า ก็จะเต็มเลย แล้วออก นี่เป็นการกระตุ้นหมอภาไม่เน้นที่บอกว่า อย่างนี้ไม่เอานะ คือมันไม่ได้ผลแต่ว่าถ้าฝึกใหม่ๆคือจะลองถูกบ้างผิดบ้างไม่เป็นไรนะเน้นสบายๆนะ เข้า8ออก8และที่2ก็คืออะไรคะ หายใจเข้า ให้ท้องป่องสุดๆและกั้นไว้ อาจจะนับ1ถึง10ถึง7ถึง8ถึง10แล้วแต่บางคนเลยเอาที่สบายใจก่อนแล้วก็ค่อยๆเพิ่มทีมากขึ้นตามลำดับนะคะเดี๋ยวพม่าจะทำให้ดูนะ นี่คือหมอภาจะกั้นไว้นับถึง10บางครั้งก็15บางครั้งก็20แล้วแต่นะแล้วก็ผ่อนออกมาช้าๆนะ ช้าๆนะคะเน้นช้าๆค่ะ เห็นไหมคะ ค่ะ ทำ3ครั้งหรืออาจจะ5ครั้งก็ได้นะคะ แล้วครั้งที่3ก็คือทีนี้หายใจ เข้าท้องป่องใช่ไหม พอหายใจท้องแฟบตอนนี้ก็ พอแฟบแล้วก็กั้นไว้ ครั้งแรกคือท้องป่องกั้นใช่ไหมอันที่3เนี่ยก็คือ แฟบกั้นนะ อาจจะอย่างที่หมอภาบอกอาจจะ นับได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นเอาที่เราสบายใจ ของหมอภาเคยทำจนถึง30นะนับ1เนี่ย1 2 3 4 5 7จนถึง30นะเดี๋ยวพาจะลองทำให้ดูนะ ช้าๆนะ การหายใจเน้นช้าๆหรือบางคนอาจจะนับเป็น step ก็ได้นะ ถ้าเราฝึกบ่อยๆมันก็จะเป็น step โดยอัตโนมัตินะคะ เวลาออกก็ช้าๆนะคะ หายใจเข้า ท้องป่อง หายใจ ออกท้องแฟบแฟบ เข้าใจนะคะ คืออันที่หนึ่งคือ หายใจเข้า8ออก8เป็นสเต็ปอันที่สอง หายใจเข้าท้องป่องกั้นไว้แล้วก็ปล่อยออกมา อันที่สาม หายใจเข้าท้องป่องหายใจออกท้องแฟบแล้วก็กั้นไว้ แล้วก็ค่อยปล่อยออกมา ท้องแฟบใช่ไหม คือใช้ระบบคือช้าๆนะเพราะว่า คือถ้าเกิดว่ายิ่งช้าเนี่ยมันจะยิ่งทำให้กระตุ้นภายในได้ดีค่ะ และอันที่สี่คือ เข้า ป่องก็กั้น หายใจออกก็กั้น เห็นไหมคะ คือการที่กั้นแล้วเรานับไว้อะ บางคนก็บอกมาว่าเขาแค่7นั้นแล้วล่ะมากกว่านี้ไม่ได้ ก็ประพาย้ำค่ะ ยิ่งมากยิ่งดี แต่ เอาที่คุณรู้สึกแบบสบายใจอย่าฝืนนะอย่าฝืนค่อยๆทีละนิด พอเราฝึกบ่อยๆเราก็สามารถกั้นได้นานเองทุกอย่างต้องทำซ้ำๆสม่ำเสมอนะคะ เพียงแค่ลมหายใจของคุณก็จะทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นแล้วทุกอย่างคือ ปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นกับตัวคุณถ้าคุณทำ บ่อยๆนะ คือฝึกบ่อยๆคือมันช่วยได้และที่สำคัญคือช่วงเนี้ยถือว่าเป็นช่วงที่เราได้ฝึกตัวตนของเราในเรื่องของลมหายใจคือไม่รู้จะทำอะไรใช่ไหมก็ฝึก กับลมหายใจทำบ่อยๆค่ะ วันหนึ่งอาจจะนึกอยากจะทำ กี่ครั้งก็ได้แล้วแต่ที่เราสบายใจบางคนบอกว่านอนได้ไหม นอนก็ได้ คุณจะนั่งจะนอนทำได้หมดแต่ขอ คือถ้านอนก็ อย่าแบบหมอนอะไม่ต้องหนุนนะนอนราบกับพื้น ถ้านั่งก็ให้ตัวตรงไว้ จะขัดสมาธิหรือจะขัดสมาธิเพชรก็ได้แล้วแต่นะบางครั้งเนี่ย ถ้าขัดสมาธิเพชรตัวเราจะตรงแต่บางคนทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะเอาที่สบายใจนะคะ แล้วพบกันเราจะมีสุขภาพที่ดีและเราจะก้าวข้ามและก้าวผ่าน สถานการณ์ณปัจจุบันนี้ ไปด้วยกัน และพบกันที่ความสุขที่แท้จริง รักนะคะจากใจค่ะ